เพลากลางนะครับเพลากลาง เอเวอเรสต์ทั้งชุดนะครับราคา เหยียบ 30,000 นะครับ อันนี้กรณีที่ รถ ทุกท่านที่ พ้นประกันแล้วเนี่ยจะต้องเจอราคา 30,000 กว่าบาทอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ยังไม่รวม ค่าแรงนะครับ แล้วก็บางรายเขาเรียกว่า เก่าแล้วไม่ถูกที่คันนะครับ ก็จะบานปลายไปอีกหลายๆเรื่องนะครับ ซึ่ง ในเรื่องของ เพลาขับเอเวอเรสต์นะครับผมก็ต้องขออนุญาตฟันธงนะครับว่า ถ้า เพลาขับชุดหน้าหรือว่าเพลาขับตอนหน้าของเพลากลาง ที่ขับเคลื่อน4ล้อตัวนี้นะครับถ้า เปลี่ยนโดยที่ไม่ได้อัปเกรดนะครับไม่ได้อัปเกรดให้ ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ปัญหาเดิมๆก็ จะเกิดขึ้น ในระยะ ทางที่ไม่สูงนักนะครับซึ่ง รถรุ่นนี้นะครับเป็นรถที่แรงบิดสูงมากนะครับ จึงไม่สามารถที่จะรองรับได้โดยเฉพาะรถที่ต้องมีการขึ้นทางวิบากหรือขึ้นภูเขาสูงชันมากๆนะครับก็จะให้ผลมากนะครับ Ford Buddy นะครับจึงมี แนวคิดนะครับที่จะอัปเกรดตัวนี้แล้วก็ ทำชุดเพลาไว้สำรอง คือพูดง่ายๆว่า ทุกท่านที่เบื่อหน่ายกับ เพลากลาง เอเวอเรสต์นั่นหมายความว่า ทุกท่านสามารถที่จะขับรถมาหาทาง Ford Buddy แล้วก็ Ford Buddy ก็จะใส่แล้วก็ให้ท่านลองขับ ดูความเฉียบคมนะครับความแน่นความปึ๊กนะครับในการ สะบัดตัวในการออกตัวอย่างรุนแรงนะครับก็จะ มีความ คมมากนะครับซึ่ง เรา ได้คิดและก็ พัฒนา ในจุดนี้นะครับเพื่อที่จะรองรับเพื่อนๆชาว เอเวอเรสต์ทุกๆท่านนะครับก็ต้องฝากไว้นะครับสวัสดีครับ